สวัสดีครับผมนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับโซเกมมิ่งนะครับวันนี้อยู่ในเกม Grand Piece Online นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวผลปีศาจสายโลเกียที่มีชื่อว่า Goro Goro no Mi หรือว่าผลสายฟ้านั่นเองนะครับผม เมื่อที่ ผู้ใช้นะครับหรือว่าผู้ที่กินผลปีศาจนี้เนี่ยจะทำให้ตัวเองนะครับเป็นสายฟ้านะครับผม Passive Skill นะครับเมื่อโดนตีนะครับเห็นหลอดไฟฟ้าครับหลอดไฟฟ้าเนี่ยจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ และในและถ้าเมื่อหลอดสีฟ้าเนี่ยครับหมด นะครับเราก็จะโดน damage ที่มอน monster ตีมานั่นเองนะครับ นะซึ่งหลอดอันนี้นะครับสามารถ เพิ่ม เรียกว่าอะไรครับเรียกว่าเพิ่มความทนทานหรือว่าเพิ่มตอนที่เราโดนตีแล้วเป็นสายฟ้าเนี่ยได้โดยการ เอ่อให้ monster นะครับตีเรา นะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นสายฟ้าได้เยอะขึ้นนะครับโดยที่สูงสุดเนี่ยสามสิบครั้งนะครับ แล้วก็ passive skill ที่สองนะครับเวลากด Q หรือว่า dash เนี่ยจะกลายเป็นการพุ่งนะครับเป็นแบบวาร์ปแบบสายฟ้านะครับในระยะทางสั้นๆนะ ผมก็จะอัพผลปีศาจอยู่ที่สองร้อยนะครับผม นะ มาดูกันที่ skill แรกเลยนะครับ เป็น skill E นะครับ Lightning Paralyzation นะครับเป็นการสร้างวงฟองสบู่นะครับและสามารถขยายใหญ่ขึ้นได้สูงสุดประมาณนี้นะครับ แล้วปล่อยก็จะเป็นการเสกเมฆ มาช็อตใส่ศัตรูที่อยู่ในวงทุกตัวนะครับทำการ stun เป็นเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผม ใช้ค่าผลปีศาจในการปลดล็อกเนี่ยสิบห้านะ ในเวลาชาร์จเนี่ยไม่เสีย stamina ด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ แล้วมาอยู่ที่ skill ที่สองนะครับ Flash Smash เป็นการพุ่งไป พุ่งไปทุบพื้นนะครับและ ปล่อยสายฟ้าออกมานะครับ เป็นพื้นที่วงกว้างค่อนข้างกว้างเลยนะครับใช้ stat ของผลปีศาจเนี่ยสามสิบห้านะครับ โอเคนะครับแล้วมาอยู่ที่ skill ที่สามนะครับ skill ตัว Z นะใช้ค่า ผลปีศาจเนี่ย เจ็ดสิบห้านะครับในการปลดล็อกนะแล้ว skill นี้ค่อนข้างที่มีเสียงที่ค่อนข้างดังนะครับคนที่ใส่หูฟังกรุณาลดเสียงด้วยนะ skill นี้นะครับเป็นการเสกเมฆสัตว์เมฆมาครับมาเสกสายฟ้าที่สร้าง damage ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ ทำให้ศัตรูกระเด็นนะครับผม ต่อที่ skill ที่สามเลยครับ Lightning Dragon นะครับ ใช้ เอ่อ skill X เนี่ยนะครับใช้ค่าผลปีศาจเนี่ยแปดสิบห้านะครับในการปลดล็อกนะ จะเป็นการ สร้างมังกรจะเป็นการยิงมังกรสายฟ้าออกไปนะครับสร้าง damage เป็นวง ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับ มาอยู่กันที่สกิลสุดท้ายนะครับ หรือว่าสกิลตัว ตัว C นั่นเองนะครับผม สกิล C เนี่ยเป็นการสร้างลูกบอลสายฟ้านะครับผม และสามารถชาร์จได้นะครับ ถ้าเกิดกด C ค้างนะ เอ่อ การที่ลูกบอลขยายใหญ่ขึ้นเนี่ยครับ มันจะไม่ช่วยเพิ่ม damage นะครับ แต่แค่ทำให้ระยะของ damage เนี่ยมากขึ้นนะ แล้วก็เมื่อถึงจุดที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับผม มันก็จะเลิกกิน stamina ไปนะครับ นะครับ ปล่อยไปเลย โห วงโคตรใหญ่อะ คือวงใหญ่มากนะครับผม ครับผมก็บอลสายฟ้าเนี่ยสามารถ combo กับกระบองเอเนลกับกองบนหลังของเอเนลได้นะครับ เป็นการเหมือนกับ buff buff แบบเพิ่ม damage อะไรเงี้ยครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย